เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยอยู่กับผม MasterNova กับ Legends of Runeterra กันอีกเช่นเคย ก็ก่อนอื่นเลยขอถามกันครับว่ารู้สึกไงบ้างกับ Weekly Vault ในสัปดาห์แรก ได้ของดีกันบ้างหรือเปล่า โดยส่วนตัวผมนะผมได้ของที่ค่อนข้างโอเคเลยได้ชาร์จมาค่อนข้างเยอะ แต่เราจะยังไม่พูดถึงเรื่องนั้นครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับ keyword แล้วก็แชมเปี้ยนบางใบนะที่เรานั้นให้ข้อมูลผิดไปในช่วงส่องการ์ด คือในก่อนที่ Rising Tide จะถูกอัปเดตมาเนี่ยผมได้ทำคลิปส่องการ์ดใหม่ ซึ่งในตอนนั้นผมก็ได้ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก ผมยังไม่ได้เห็น gameplay จริงๆ ทำให้ผมนั้นอาจจะให้ข้อมูลผิดไปในหลาย ๆ ส่วน ดังนั้นเราจะมาแก้ไขข้อมูลกันในคลิปนี้นะครับ เอาล่ะสำหรับ keyword แรกที่เราจะมาพูดกันเลยนั่นคือ keyword Scout ครับ ขอเข้าไปดูใน challenge ก่อนนะ keyword แรกเลยกับ Scout คือในตอนแรกที่ผมทำคลิปไปเนี่ย keyword Scout นะครับผมได้ บอกไปว่า keyword ของ Scout เนี่ยคือการที่เรานั้นใช้ unit Scout โจมตี แล้วก็จะได้รับ Attack Token กลับคืนมา แต่จริงๆแล้วตอนนั้นผมคิดว่าผมใช้ทุกตัวโจมตีไปเลยก็ได้แค่มี Scout หนึ่งตัวในนั้นนี้ก็จะได้รับ Attack Token แล้ว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ เราจะมาดูกัน เลย
Stay on the target.
สำหรับความสามารถ Scout ก็คือการที่ unit ประเภท Scout โจมตีในครั้งแรกเท่านั้น สมมุติว่าตอนนี้ผมมีควีนกับเวลเลอร์นะ แล้วผมมี unit อะไรก็ได้อีกอีกสักตัวหนึ่งที่มันไม่ใช่ Scout เนี่ย ถ้าเกิดผมลาก unit สามตัวไปโจมตีพร้อมกันเนี่ย ผมจะไม่ได้รับ Attack Token กลับคืนมา เพราะว่า อ่าในในในการโจมตีนั้นน่ะไม่มีอ่ามีตัวหนึ่งที่ไม่มีความสามารถ Scout ดังนั้นแล้ววิธีการการเล่นของ Scout ก็คือเราต้องเอา unit ที่มี Scout เนี่ยไปโจมตี ก่อน
Just like hunting thresher geese.
อย่างในตอนนี้ครับเรามีควีนกับคู่หูของเธออย่างเวลเลอร์ ซึ่งตัวของเวลเลอร์นั้นมีความสามารถ Challenger คือเราสามารถลากตัวอีกฝ่ายนั้นมาตบได้ ผมก็จะทำอย่างนี้ ดังนั้นเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ สัญลักษณ์ตรงนี้แปลว่าความสามารถ Scout นั้นส่งผลนะ ถ้าเกิดเรากด Attack ตอนนี้ เราก็จะได้รับ Attack Token กลับคืนมา นี่ครับ เราจะได้รับกลับคืนมาเลย ซึ่งในความสามารถครั้งที่สองนี้พอผมลงงี้
Still heart, steady aim.
ความสามารถ Scout จะจะไม่ส่งผลแล้วนะ เพราะว่ามันนั้นหมดโควต้าการโจมตีครั้งแรกไปแล้ว แล้วความสามารถ Challenge นะยังสามารถทำได้อยู่ครับ เพราะว่า Challenge นะสามารถใช้ตอนไหนก็ได้ แล้วเรากดโจมตีครับ อีกฝ่ายนั้นโดนลากมาควีนมีสาม damage เลขไฟเหลือสามเท่านี้ก็เรียบร้อย ต่อไปคือเรื่องของ Plunder ครับ Plunder ที่ผมได้ให้ข้อมูลใน Fast Update ไปเนี่ยมันคือการที่เรานั้นลงลงลง unit ตัวนั้นไปแล้วเราสร้างความเสียหายใส่ Nexus อีกฝ่ายแล้วความสามารถ Plunder จะส่งผล แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ครับ ความจริงแล้วความสามารถของ Plunder นั้นคือเราทำ damage ให้กับอีกฝ่ายก่อนแล้วเรา play การ์ดที่มีความสามารถ Plunder ความสามารถของ Plunder จะถือจะส่งผลนั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่ามันคือยังไงนะ ในตอนนี้ครับสำหรับการทดสอบอย่าง challenge ก็คือ อีกฝ่ายนั้นมีตัวพลังโจมตี หนึ่งหนึ่ง และในการในมือเรามีการ์ดอยู่สองใบนั่นคือพาเล่กับบูเชอร์ พอโซ่พาเล่ก็คือทำการ deal หนึ่ง damage ใส่อะไรก็ได้ แล้วถ้าเกิดเรา deal ใส่ deal ใส่ unit เนี่ย ถ้าเกิด unit ตัวนั้นตาย มันก็จะสร้างความเสียหายให้กับ Nexus ของอีกฝ่ายหนึ่ง และเมื่ออีกฝ่ายนั้นเสียเลือดความสามารถ Plunder จะส่งผลครับ ไปดูกันว่ามันคือยังไง นี่นะ deal หนึ่ง damage กดโอเคครับ ยิงแล้วก็เรียบร้อย ทีนี้ตัวของ Butcher ก็จะมีขอบสีทองขึ้นครับ แปลว่า Plunder นั้นสามารถใช้งานได้นั่นเอง แล้วก็ลงไปครับ ความสามารถของ Butcher ก็คือถ้าเกิด Plunder เขาจะได้รับ stat บวกหนึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เอาเขาตีเลย เรียบร้อยครับสำหรับ Plunder อันนี้มาแค่แก้ไขข้อมูลเล็กน้อยนะ อ่ะแล้วในส่วนสุดท้ายครับสำหรับการ fleeting fleeting ที่ผมบอกไปในช่วงของส่องการ์ดใหม่เนี่ยคือสมมติภูชาร์กเนี่ยความสามารถของเขาก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูก summon ขึ้นมาจั่วการ์ด หนึ่งใบ อ่าที่มีคำว่า fleeting ใน turn หน้า นี่คือสิ่งที่ผมพูดไปในช่วงส่องการ์ดนะ แต่ว่าหลังจากที่ตัวเกมนั้นได้ถูกเปิดเผยออกมานั้น ความสามารถก็คือ ความสามารถของเขานี้จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับก็คือ เมื่อเขานั้นถูก summon จั่วการ์ดหนึ่งใบใน turn หน้า ซึ่งการ์ดใบนั้นจะเป็น fleeting โอเค การที่เขาบอกว่าจั่วการ์ดใน turn หน้าหนึ่งใบเนี่ยก็แปลว่ามันคือการจั่วการ์ดแบบแบบพิเศษ และการจั่วการ์ดปกติของเราเนี่ยก็ยังส่งผล มันจะเหมือนกับจริงครับ คือถ้าเกิดจริง level up เนี่ย เราได้จั่วการ์ด extra หนึ่งใบ แล้วเราก็จั่วการ์ดแบบปกติอีกหนึ่งใบ แต่ว่าในส่วนของภูชาร์เนี่ยคือเราจะได้จั่วการ์ด fleeting จั่วการ์ดหนึ่งใบ และการ์ดใบนั้นเป็น fleeting แล้วเราค่อยจั่วปกติอีกหนึ่งใบ ก็จะเหมือนกับ Gambler ครับ Gambler ความสามารถก็คือในการเล่นเขาเนี่ยเราต้อง discard สองใบ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีจั่วการ์ดสองใบ ซึ่งการ์ดเหล่านั้นจะเป็น fleeting ไม่ใช่ว่าเราจั่วการ์ด fleeting สองใบนะ แต่ว่ามันคือการที่เรานั้นจั่วการ์ดสองใบ และการ์ดใบนั้นจะหายไปเมื่อจบ turn โอเค มาแก้ไขข้อมูลประมาณนี้ครับ รวมถึงการ์ดของของ ที เอฟ ด้วยลืมเลย Pick a card ครับ ก็คือสับการ์ดหนึ่งใบของในมือเราเนี่ยลงไปใน deck จากนั้นใน turn หน้าเราจะได้จั่วการ์ดพิเศษเพิ่มขึ้นสามใบ ซึ่งการ์ดเหล่านั้นจะเป็น fleeting แล้วก็จะได้จั่วการ์ดปกติอีกหนึ่งใบเนี่ย รวมกันในใน turn หน้าเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ดสี่ใบ ซึ่งไอ้การ์ดสามใบที่เป็น fleeting เนี่ยก็จะหายไปตอนจบ turn เราก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับสำหรับการแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับการจั่วการ์ด fleeting นะ ใบอื่นนี่ก็ใช้หลักการเดียวกันครับ แบบ Sightful Investigator เนี่ยก็เช่นเดียวกัน เมื่อการจั่ว Extra ทำให้ ที เอฟ เรานั้น level up ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ โอเค และในส่วนสุดท้ายนะ พูดถึงเรื่อง ที เอฟ แล้วแล้วก็มาเลย คือในคลิปของการส่องการ์ด Twisted Fate เนี่ยผมนั้นได้บอกว่าหลังจากที่ Twisted Fate Level Up แล้ว ถ้าเกิดเราใน สาม ครั้งแรกที่เราเล่นการ์ดเนี่ย เขาจะร่าย Destiny Card แบบสุ่ม แต่หลังจากที่ผมเล่นมาหลายๆเกมนะ ผมว่ามันไม่ใช่ครับ ก็คือหลังจากที่เขา Level Up เนี่ย ที่เขาบอกว่า first uh the first three time I see you play a card each round เนี่ย ก็คือใน สาม ครั้งแรกที่เราเล่นการ์ดอะไรก็ได้เนี่ย เขาจะร่าย Destiny Card ออกมาแบบเรียงลำดับครับ เรียงลำดับไม่ใช่แบบสุ่ม เรียงยังไงนะเหรอ ก็คือถ้าเกิดเราเล่นการ์ดใบแรก เขาจะได้ blue card ครับ ใบที่สองเขาเขาก็จะได้ red card ใบที่สามเขาก็จะได้ gold card นั่นเอง ลำดับก็คืออย่างนี้ ถ้าเกิดอ่าเราไล่ครบสามใบนะ ลำดับมันจะเรียงจากซ้ายไปขวาครับ ที่มันจะส่งผลอย่างแรกเลยคือ gold card ไป red card แล้วค่อยไป blue card นั่นเอง แต่ว่าในกรณีนี้ถ้าเกิดระหว่างเรานั้นไล่การ์ดยังไม่ครบสามใบแล้ว ที เอฟ ถูกเด้งขึ้นมือเนี่ย เราก็จะได้ลำดับใหม่ครับ ก็คือสมมุติว่าเราเล่นการ์ดใบแรก เขาก็จะได้ blue card เนาะเราเล่นการ์ดใบที่สองเขาก็จะได้ red card แต่ถ้าเกิดระหว่างนั้นน่ะ ที เอฟ ถูกนำขึ้นมือ แล้วเราได้ลง ที เอฟ อีกรอบ แล้วเราใช้การ์ดอีกหนึ่งใบ เขาก็จะได้ blue card ครับ ไม่ใช่ gold card มันจะเป็นการ re-step ใหม่หมดเลย โอเค ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ ที เอฟ ครับ ถ้าเกิดใครนั้นยังสงสัยอะไรอยู่ก็สามารถสอบถามผมได้ เดี๋ยวผมจะลองไปทำ insert ตัวอย่างให้ดู เพียงแต่ว่าตอนนี้นั้นผมยังไม่มีเวลาในการทำ insert นะ โอเค แล้วคนสุดท้ายที่ผมนั้นพูดผิดไปยังกระทันอ่าได้ไปยังมหาศาลไปยังเขาเรียกมหาศาลไหมอย่างอ่าอย่างไม่น่าให้อภัยแล้วกัน นั่นคือในส่วนของเมาคายครับ เมาคายหรือพี่ใหญ่ต้นไม้ของเรา ก็คือความสามารถของเขาเป็นแชมเปี้ยนได้สี่ได้หนึ่งสี่นะ ความสามารถก็คือในครั้งแรกที่เรานั้นเล่น ally ตัวอื่นใน turn นั้นๆเนี่ย เขาจะ toss การ์ดสองใบแล้วก็ summon sapling หรือว่าต้นอ่อนลูกน้อยของเขานั่นเอง แล้วก็หลังจากที่เขา level up ครับ เขาจะคือในคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าหลังจากเขา level up เขาทำการ obliterate การ์ดใบบนสุดของอีกฝ่ายสี่ใบ โดยที่ไม่รวมแชมเปี้ยน ซึ่งอันนั้นมันผิดขอโทษเลย มันผิดแบบไม่น่าให้อภัยเลย ก็คือเขาจะเอางี้ครับ มามาฟังภาษาไทยของผมใหม่ดีกว่า ก็คือเปลี่ยนจาก stat ไล่สี่ได้หนึ่งห้าเอ้ไล่สี่ได้หนึ่งสี่กลายเป็นไล่สี่ได้สองห้ามีความสามารถ regeneration และจากนั้นเมื่อเขา level up ทำการ obliterate deck ของอีกฝ่ายจนเหลือสี่ใบ โดยที่สี่ใบนั้นไม่ใช่แชมเปี้ยน โอเค ต่างกันเลยไหม ต่างกันมากเลย <laughs> ขออภัยเลยครับที่ให้ข้อมูลผิดนะ ต้องขออภัยจริงๆ โอเค ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะว่าอยากให้ผมนั้นรีวิว deck อะไร แต่ว่าตอนนี้ที่ผมคิดก็คือน่าจะเป็น deck นี้ครับ deck ของ w i Water แล้วก็ Shadow Eye เป็น deck ที่เล่นคู่กับอ่า ที่เล่นแกงแพงคู่กับมิสฟอร์จูนแล้วก็ทวิตเตอร์เฟส ไอ้สามคนนี้มันมันอยู่ด้วยกันได้ไงวะ ตามในเรื่องนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นศัตรูกับสามฝ่ายเลยนะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันแล้วกันครับ ในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is a good day to play อย่าลืมอ่านความสามารถการกันเยอะๆนะครับ